แกงเผ็ดหอยแมลงภู่มะเขือเปราะค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เคลียร์จะแกงเผ็ดหอยแมลงภู่มะเขือเปราะค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ไปค่ะ หอยแมลงภู่นะคะ มะเขือเปราะค่ะ น้ำกะทิ พริกแกงเผ็ด รสดี กระเทียมซอย พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ น้ำปลาค่ะ ใบกะเพรานะคะ ตั้งกระทะค่ะ น้ำมันลงไป1ช้อนแกงค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ1หัวค่ะ พริกแกงเผ็ด1ขีดค่ะ ใส่ลงไป ผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะ น้ำกะทิลงค่ะ ครึ่งลิตร ใส่ลงไปเลย ก่อนนะคะ ฝานเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแล้วก็แช่ด้วยน้ำเกลือค่ะ เขาจะไม่ดำค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเปราะลงเลยค่ะ มะเขือเปราะ2ขีดใส่ลงไปเลย ตามด้วยหอยแมลงภู่นะคะ2ขีดเหมือนกันเลย ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยรสดี1ช้อนแกง1ช้อนกาแฟค่ะ น้ำปลา1ช้อนแกงค่ะ เพราะว่าพริกแกงมีเกลือเค็มมาก พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ซอย10เม็ด น่ากินค่ะ รอมะเขือสุก ใส่ใบกะเพรายกขึ้นได้เลยค่ะ เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ มะเขือก็สุกแล้วนะคะ ใบกะเพราลงเลยค่ะ20ยอด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ แกงเผ็ดหอยแมลงภู่มะเขือเปราะค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ แกงใส่มะเขือเปราะเยอะๆ อร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ